มาตรงกลาง
โอ้ยลินไอ้เหี้ยลิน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 
ล็อกเครื่องนะล็อกเครื่อง
ลิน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 
ล็อกเครื่อง เป็นแย่ โหตรง
ลินหัวขาว
ลิ้นหัวขาว
นั้นเริ่มเลย
มาเลย
มาเลย
มีรูนปะ
มีล็อกเครื่องด้วย ลากมาปั้นนะ
เมื่อวานเจอลินโปอะทศให้ผีมา
คือ กูรู้อยู่มันไปในซอกไอเนี่ยซอกอะไรไม่รู้อ่ะ กูน่าจะรู้นะว่ามันน่าจะไปโทเทมก่อน เดี๋ยวกูเข้าไปหาโทเทมให้น่าจะอยู่ในนั้นครับ
ตามทศปะทศ
มันเริ่มมา
ไม่โดนไม่โดนตามทศตามทศ
โอเค
เดี๋ยวแล้วรูนอยู่ข้างบ้านฟ้านะเล่นขอบไปก่อนนะ ไปมันมาตรงนี้ด้วยปะเพราะว่าเริ่มมามันต้องมาเช็คที่รูนก่อนเลยครับ
เฮ้ยมันเฟดสั้น ไอตัวเนี้ยมันเฟดสั้นสั้นมาก
สั้นแค่ไหน
หายปะทศ
ๆหาย
หายหายหาย
แม่เต้ไปละ
แมทเทพไปแล้วบ้านฟ้าไปยัง
ยัง
<laughs>
ไม่โดน
น่าจะได้อยู่มั้งถ้ามันไม่โปรอะไม่มีกัดไม้อะ
ไอ้ทศไม่มีกับไม้ไหมมีกับไม้ปะ
ไม่มี
มีปะไม่มี
เฮ้ย ไม่โดนหรอกน้อง
โดนหลัก อะไรน้องนัทแทงอะไรไปอ่ะ
อยู่กับทศอยู่กับทศอยู่กับทศ
อยู่กับทศก็ไอ้เฮียแล้วกูตบปากให้
ไม่เอาแล้ว ทิ้ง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 ไปแล้วทิ้งไปแล้ว
อยู่กับทศเย็ดแม่
เรียบร้อยมีคนแตก ผีมันทิ้งไปแล้ว
มันทิ้งไปแล้วเหรอ
เฮ้ยปั่นไฟดีโอ้โห ไม่ชอบปั่นไฟอะไอคนเนี้ย
โอ
เรียบร้อย้
เย็ดแม่อยู่กับทศกูโดนตีฟรีไอ้เฮียอยู่กับทศอยู่กับทศ
สวยสวยสวย
กูแบนแม่งเลยสัตว์
ผีไปไหนบอกด้วย ผีมันหัวขาวนะ เฮ้ยเฮ้ยมาหาทศปะนะ ก็มาดิครับนอนๆเอาไปก่อน
อยู่กับทศเย็ดแม่กูหันไปหัวแม่งขาวมาเลยสัตว์กูนึกว่านางพญาผมขาวไอ้เหี้ย
หัวขาวเลย หัวขาวเลยเหรอ
เย็ดแม่อยู่กับทศ นางพญาผมขาวแม่ง มาแต่ไกลเลยเหี้ยอยู่กับทศ
ไว้โดนหลอก
โคตรเอาอะครับนี่มันเทพจุกเรียนมาเนี่ย
โอ้สุดยอดฮะคนเนี้ย บอกเลย
เฮ้ย
ถ้าล้มกูไม่ช่วยแล้วนะบอกให้
เอาไปก่อน 1,000 ไอ้น้องหนู
เออเดี๋ยวทุกคนรอนะเดี๋ยวถ้ามันล้มนะ กูไม่ช่วยจริงด้วยกูบอกให้
ไว้ เฮ้ยปั่นไฟกันป้านะ
เสียงมึงน่าโดนตบปากมากเลยมึงรู้ป่ะไอ้ทศ
ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาโทษแล้วไปรถเหลืองไปรถเหลือง
ใช่เหรอ ไปหาใครอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยปั่นไฟดีโอ้ไอ้เฟิงหมิ่นนะ
เหลือสองเครื่องนี่ไม่ปั่นไฟหรือไงฮัลโหลทีม
ไอ้ทศอยู่ไหนทศ
อยู่ในใจเสมอ
โดนแบนนะในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอ
นี่ไงโดนแบน
เรียบร้อยโดนไล่
ปั่นอยู่รถเมล์เหลืองอ่ะเพราะต้องช่วยปั่นดิ
เฮ้ยมันกลัวไม้แล้วมันกลัวไม้แล้ว เฮ้ยมันกลัวไม้แล้วมันกลัวไม้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบังดิโอ้ไอหัวทองอะ โอ้
พูดเยอะไอ้เหี้ย
ก็มาดิครับนอน
พูดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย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 ใครไปอยู่อะตบหน่อยไก่จะจุก หลบหน่อยดิไก่จะจุก นี่โดนเลยซะ เรียบร้อยเอาไม่โดนเฉย เฮ้ย
72ไงทศรู้จักปะ
เอาติด <laughs> โดนหลอก
ทศจะไหวป่ะทศ
สบาย
สบายฮะ
ก็มาดิครับนอนโอ้ เอ้ยมันยัดแล้วเอ้ย
ไหนเนี่ยจะบล็อกให้ทศ ไหวไหวอยู่ใช่ปะ
โอ้มันมีคนบังทศนะ
จะอยู่ไหวปะ
ทุกคนถ้าตานี้ทศตายนะ อย่าโทษทศนะ <laughs> ทศไม่เกี่ยว
แวกหน้า
พยักหน้าเอามาดิมาดิมาดิ
มันแวกหน้าให้ทศอ่ะ
มาดิ ไปแล้วเจอกัน
โอ้โหมันตีทำไมวะ
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ยปั่นไฟดีเอ้ยเปิดตู้ดิ
เขาเปิดสั่นเสร็จแล้วฮัลโหล
เหี้ย เย็ดแม่ อย่าปั่นไฟอีกไอ้เหี้ยปั่นกันเสร็จกูเลยปะ
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ ตู้อยู่ไหนอะ
จะหลุมปะจะหลุมปะจะหลุมปะ
ไม่เจอมีกุญแจหรอ
อยากลงหลุมอ่ะ ไม่อยากลงหลุมโดนทำเฟส
เพื่อนดึงดิเพื่อนรออะไรอะ เออยืนหน้าหล่ออยู่ได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยก็มาดิครับนอนเออ เอามันหลอก อ๋อ
อีกแล้วหรือ
ถ้าตายทศไม่เกี่ยวนะทุกคน <laughs> มันมีคนแกล้งทศ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้สัตว์
มันมีคนแกล้งทศ เฮ้ยประตูอยู่ไหนเนี่ยไอ้พวกนี้เปิดประตูกันบ้างป่ะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อย บล็อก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  เฮ้ยเอ้ย โอ้ดูมันพุ่งฮะ
อะไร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 ใครทำอะไรใครทำอะไรใครทำอะไร ใครทำอะไรไหนบอกดิอะไรโมลี่หรอไม่มี ใครทำอะไรใครทำอะไร
หมดนี้หรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี มีลูกเองปะ
มี
อุ้มแล้วอ่ะมึงต้องจุกกันนะมึงจุกอ่ะเดี๋ยวกูดูมึงจุกอ่ะ ประตูอยู่ทางโน้นประตูอยู่ทางโน้นทางรถแตกอ่ะทางรถแตกประตูอยู่ทางรถแตกทางรถแตกวิ่งไปทางรถแตกวิ่งไปทางรถแตก
บัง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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยบังให้ต้นหน่อยเขาอยู่ตรง รอบนี้
ฮิวดิมึงก็ฮิวดิ
อยู่ไงอะ เฮ้ยอย่าชี้ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
สวัสดีพี่ เฮ้ยเปย์ทศไอ้ทศ
โอ้ แต่ละคน
อะไรคน
เฮ้ยบัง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 
กูถอนเสาได้กูถอนเสาได้กูถอนเสาได้
เฮ้ยถอนเสาดิถอนเสาดิเฮ้ยมันถอนไม่ได้
ไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อก
เสานู้นเสาขวา
บล็อก
โอ้ ทุกคน
เอากูนะกูไม่ได้บังมึงด้วยมึงโดดอะไรมึงโดดช้าๆทำไมมึงไม่โดดไวๆอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
ทุกคนตายคือไม่เกี่ยวกับทศนะรอบเนี้ยโอ้โห
ใช่
ใต้ดินอยู่บ้านฟ้าครับ
เปิดเกมมาก็บอกเลยว่าไม่มีดวล
โอนี้ปะเนี่ย
ไวเกินคนเฮ้ยโอนี้โอนี้ แย่แล้วครับ LT ครับผม
เจอทศเหรอ
มึงจะพากทำเหี้ยอะไรไอ้โทษถ้ามึงแจกเลือดนะ
อย่าแจกเลือดอย่าแจกเลือด
ข้ามมา
เพราะว่ามัน
ข้ามมา
ปั่นอยู่กลางแมปครับ
ไอ้ทศ จะได้โดนจะโดนตีใน3
โอ้โห
2 1
ดูดิ โอ้ทุเรศชิบหาย
โอ
ไอ้เหี้ยเป็นไงเป็น้ไงเป็นไงเป็นไง
อะไร
มา
ทุกคน
เนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้เป๊ะเก
เป็นไง ทุกคนิ
โหดูดิ
น
เป็นไง
ดูดิเอาทีมหมดเลยเฮ้ย
เป็นไง
ดูดิดูดิอะไรอ่ะ
ปั่น
เป็นไง
ดิปั่นดิปั่น
เล่นอยู่บนนะ
โอ้
ปั่นเครื่องเลยทศปั่นล่างเลย
ซ้ายบนจะเสร็จแล้วนะ
LT สองอัน
70-80ละ
โอเคเดี๋ยวไม่ลากเล่นอยู่บนอยู่
เลยโอ้ ไม่โคตรจะ สุดแหละเกมเนี้ย ดูดีไม้ก็อยู่ห่าง
พี่เบนซ์คือแม่นไปไหนไม่คือพี่รู้อยู่แล้วครับไอ้ทศมันจุกแป๊บเดียวมันก็โดนตีแล้วอ่ะ
ทิ้งแล้วไปท้าย
มันไม่มีไม้เล่น
สไตล์มันเลย
บนแล้วมันไปท้ายบนแล้ว
ฝืนทันเปล่าอ่ะไม่ทันแน่เลย
อย่าฝืนนะพี่
ตามเบนซ์ตามเบนซ์
มันไม่มีรูน
อุ้ย อือหือ
อย่าละ คืบแรง
เรียบ
มาเครื่องกูแน่ ใช่ไหม
ไม่รู้
เกือบแล้วเกือบแล้วเจนี่เจนี่เจนี่
ไล่ใครอ่ะ
อยู่บนอ่ะอยู่บน
เนี่ยไอ้เหี้ย
โพสเสร็จไปแล้วเครื่องทศ
แม่งเล่นไก่ทศทีไรนะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
เล่นเป็นนะมีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง
แม่งแจกเลือดทุกที
ไม่ใช่มันไม่มี
เสร็จไปเนี่ยทศ
ที่เล่นนะไม่เสร็จไม่เสร็จ
เสร็จไปเนี่ยทศ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ มันไม่มีที่เล่น
เสร็จป่ะ เดินทืบแรงนะไม่เสร็จอ่ะ
เก็บเลือดอยู่อ่ะ
เสร็จ
วิ่งไป
น่า
ไหมทศ
ก็เจอ LT อะไม่เสร็จไม่เสร็จ
จะเสร็จนะ น่าจะเสร็จน่าจะเสร็จ
ถ้ามันมาเครื่องทศนะ
ทดช่วยได้ปะ
ไม่เสร็จเหรอ
ไม่เสร็จ
ไม่มามันอยู่กลางแมปอยู่เลย มันไม่น่าจะมีบาร์บีคิวนะตรงเนี้ย
เสร็จไหมน่ะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
เดินไปแล้วเดินไปแล้วทศ
เนี่ยไม้แม่งก็ไม่มีโอ้
เครื่อง ขวากลางได้เยอะมากอ่ะ
ทดจู้อยู่หรือมันกำลังไป
ไม้แม่งก็ไม่มี
มาดึงหน่อยดิมาดึงหน่อยมาดึงหน่อย
ช่วยอ่ะ
ทุกคนทุกคน
ทศ ดึงอยู่
ไม้แม่งไม้แม่งก็ไม่มี ไม้แม่งก็ไม่มี
เอาดิ แต่อะ มันไม่มีที่เล่นจริงอะ
สรุปมีทืบแรงป่ะไอ้ทศ
เอาดิยัดมายัดมา
มันไม่เห็นกระทืบนะ
กระทืบกระทืบ
กูว่า
กระทืบไปแล้วเหรอ
กระทืบไปแล้ว
กระทืบเครื่องอะนะ
เฮ้ยไม่ ออกกระทืบไม่รู้
โอ้
อ้าวอะไรของมึงวะมึงไม่รู้เฉย
กระทืบ
ก็วิ่งออกมาก่อนนะ
ทศแม่งหมายถึงกระทืบไม้แน่เลย
กระทืบเครื่องแล้วกระทืบเครื่อง
อ๋อไม่แรงไม่แรง
งาน ทดแตกอีกอะ
ไล่ทศอยู่ปะทศ
เออมาได้โอ้รออะไรอะ
โอเค
มีถึงก็เริ่มป่ะทศ
ไม่รู้ ไม่โดน
สวยทศ เดี๋ยวแตก เฮ้ยสวยทศ
โอ้ยไม่โดน
เฮ้ยสวยทศ อย่ามาซ้ายล่างนะไอ้สัตว์ เฮ้ยสวยทศ
กลางแมปครับกลางแมปครับ
จะหมดแล้วทศจะหมดแล้วทศมันจะหมดแล้วทศ
เฮ้ย ไม้เท้าม่วงว่ะโคตรไวเลย
ทศมันจะหมดแล้วทศมันจะหมดแล้วทศ
เอาว่าจะเอาตัวให้ได้วะ
เฮ้ยเอาเกินเอาเกิน อายุน้อยร้อย
ไม่กลัว
เรียบร้อย
อันติว่ะ
แปลกๆละกลัวแปลกๆละไอ้เหี้ยทศแม่งวิ่งไอ้เหี้ยทศแม่งวิ่งไปตรงไม่มีไม้ด้วยไอ้เหี้ยมันจูได้ไงวะกลัวแปลกๆละ
จุกจนอันติหมดว่ะ
ของจริงอะคนเนี้ยบอกแล้ว
ไม่ใช่เลย ของจริงไอ้เหี้ยแล้วมั่วไอ้สัส
เขาเลี้ยวหน
จุกแม่งวิ่งไปตรงนั้นแม่เรียบร้อย
อ่า มันไม่มีที่เล่นแล้วอะ
ได้คือการจุกอันติได้แล้วจุกตุดในนี้แล้วโดนตีวะ
เรียบร้อยติด
อ่ะเรียบร้อย
โอ้โหไม้อยู่ต้องไกล
โอ้โหไม้ก็ไม่มีอ่ะ นะทศ
เออนั่น
ไม้แม่งก็ไม่มีอ่ะ
อ่านั่นดู มันจะมีคนจะฆ่าทนแล้วนะ เรียบร้อย อืม
ไรเฟิลอยู่ปะ
ไล่ครับซ้ายบนอยู่
อืม
โอเคเดี๋ยวไป
ได้แล้วได้แล้วพุ่งไปแล้ว พุ่งไปแล้วนะพุ่งไปแล้ว
มึงไปไหนวะ
ทดหลอกพี่ปะเนี่ย
เอาจริงไปอะเครื่องติด
ไปเครื่องติดไปเครื่องติด
เฮ้ยช่วยที
หลุมอยู่บ้านเล็กนะ
เปิดประตูเลยเดี๋ยวทดฮิวกัน
ฉีกก็ได้เดี๋ยวโดดลงละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเออกูจะไปเปิดประตู
ทศหลุมอยู่หลังบ้านเล็กนะทศ
อืม ประตูแป๊บ
ประตูบน99ครับ
ทศดึง
รถที่
ฮิวให้ทดหน่อย
ได้ทศ ทศดึงได้ทศ
เดี๋ยวก่อนฮิวก่อน
ดึงได้ทศ อยากลงหลุมมากเลยทศ
ลงหลุมอีกแยะ
หลุมอีกแยะ
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่
เอาน่าจะไปเปิดประตูก่อนนะ ประตูมันอยู่ไกลนะ
มึงมาช่วยกูก่อนเถอะอย่างแรกไอ้สัตว์จะเปิดอะไรหรือเปิดมึงช่วยกูก่อน
โอ้ เอาหลุมจะหลุมจะหลุม
กองพยาบาลด้วย กองพยาบาล ไปช่วยไปช่วยเฟิร์น เนี่ยช่วยแล้วมาเลยเด็ดทศ เฮ้ย
ช่วยแล้วมาเลยไปดิ
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วทศ
ช่วยดิ ไปช่วยดิ
มึงช่วยดิ
เฮ้ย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 
ถ้าลงหลุมรอหลังบ้านเล็กนะครับรอหลังบ้านเล็กครับรอหลังบ้านเล็กครับ
มาเร็วมาเร็ว ทศ ทศ ทศ
เรียบร้อย
ทศ
รถทอนเปิดแล้ว
ทศ ทศไปแล้วเจ้า
โอ้
โอ้
มึงมายืนทำควยอะไรในบ้านฟ้าไอ้เหี้ยท่ออยู่ข้างหลังมึงยืนทำควยอะไรข้างในอ่ะ
โห
มันมามันหาทศมันเจอทศอะ
แล้วมึงเดิน ไอ้ทุนมึงไหวปะวะ
ตายเหลี่ยโอ้ ไม่รอทศเลยอะโอ้
รอยังไงมึงจะให้กูรอยังไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้เล่นไม้บ้านฟ้าด้วยใช่ปะ เรียบร้อยทศ
อ๋อไม่เล่นเลย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ หลบหน่อยไก่จะจู๊ก EP ที่ 13 นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ คลิปวิดีโอนี้ก็ทศก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทศหน่อยนะครับ ส่วน EP หน้าจะเป็นยังไงก็ รอติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทศขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย